ดอกสลิดหรือว่าดอกกระจรที่สวนสลิดคุณชัยนะครับที่จังหวัดอ่างทองเดี๋ยวเชิญตามมาทางนี้เลยครับดอกกระจรของเรานะครับเป็นพันธุ์เกษตรดอกดอกและดอกใหญ่นะครับลักษณะเด่นของพันธุ์นี้ที่เห็นได้ชัดๆก็คือ ใบจะเล็กนะครับบิดงอนะครับถ้าดูไม่ดีก็จะเหมือนใบติดเชื้อราอันนี้ไม่ใช่นะครับก็คือเป็นลักษณะเด่นของพันธุ์นี้นะครับแต่ว่าการติดดอกเขาครับดอกจะดกมากนะครับช่อหนึ่งก็ 50- าสถึงร้อดอกนะครับแบบนี้นะครับจะได้ราคาดีมากนะครับตอนนี้ราคาส่งที่หน้าสวนก็ราคากิโลกรัมละเก้าสิบบาทนะครับเชิญตามมาทางนี้เลยครับนี่นะครับคือการติดดอกนี่นะครับแบบนี้นะครับอันนี้วันนี้ก็พร้อมเก็บส่งขายได้เลยนะครับดอกสวยมากนะครับสวยมาก ช่องอันนี้ยิ่งใหญ่เห็นไหมครับนี่นะครับตอนนี้ก็ทําอยู่เจ็ดไร่นะครับที่จังหวัดอ่างทองนะครับ๋ยวกจะพาชมข้างในต่อนะครับที่สวนนะครับก็จะทําเป็นล่องน้ํานะครับแต่ว่าถ้าเกษตรกร่า้ใดพื้นที่ไม่เพื่อเอาไวการทาเป็นล่องน้ํานะครับก็จะให้ระบบให้น้ําแบบเป็นน้ําหยดก็ได้นะครับหรือว่าใช้อันนี้คืออาจรที่มีอายุได้สามเดือนนะครับ สังเกตนะครับว่าต้นมันจะโตเต็มที่แล้วนะครับอันนี้พร้อมที่จะเก็บผลผลิตขายได้แล้วนะครับอันนี้1ถุงนะครับก็จะมีกิ่งชําอยู่ 2- อถึงสต้นนะครับแล้วก็ปลูกลงไปเลยนะครับแล้วทีเนี้ยมันก็จะให้แตกกิ่งแตกแขนงออกมานะครับตอนนี้ก็เป็น10ต้นแล้วครับต้นนี้นะครับสังเกตดูดอกนะครับอันนี้ช่อใหญ่มากเลยอันนี้แค่3เดือนนะครับแล้วถ้าเกิดดอกกระจรอายุเป็นปี ต้นมันจะใหญ่ขนาดไหนครับคุณผู้ชครับอันนี้ก็คือดอกขจรที่อายุ3เดือนนะครับให้ผลผลิตอันนี้เงินทั้งนั้นเลยนะครับกิโลกรัมละ90บาทวันนี้คงได้หลายโลแน่เลยดอกขจรที่มีอายุ2ปีนะครับแปลงนี้จะได้3ปีแล้วนะครับก็คือหลังจากปีที่2ผ่านไปนะครับผ่านไป2ปีเราจะทําสาวนะครับตัดแต่งก็เรียกว่าทําสาวนะครับก็โดยการนะครับ จับรวบต้นขจรเข้าด้วยกันแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ตันไก่ตัดบริเวณนี้เลยนะครับให้สูงกว่าพื้นดินมาประมาณสักหนึ่งครบนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ลดน้าใส่ปุ๋ยพรวนดีปกติเหมือนเหมือนเราปลูกใหม่เลยนะครับแล้วก็ดอกขจรก็จะแตกกิ่งก้านออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ต้นมันนะครับจะหนากว่าเดิมแล้วก็ให้ผลผลิตเยอะกว่าเดิมราวประมาณสัก3เท่านะครับนี่สังเกตเห็นไหมครับอันนี้คือจุดเด่นของพันธุ์เรามันจะติดดอกเกือบทุกต้นเลยนะครับอันนี้ก็คือลักษณะเด่นของพันธุ์นี้นะครับ ปีปีแรกเนี่ยดอกกระจอนในการปลูกปีแรกเนี่ยการให้ผลผลิตเนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับวันเว้นวันต่อไร่เฉลี่ยน่าจะประมาณ20กิโลนะครับวันเว้นวันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นต่อ2ต่อ3แบบนี้วันเว้นวันก็ตกเกือบเกือบห้าสิบกิโลต่อไร่จะมาใส่ถุงแบบนี้แหละครับเตรียมเอาไปาแพ็คถุงอีกรอบหนึ่งนะครับถุงนี้ก็เกือบเกือบสามสิบกิโลครับคุณผู้ชมครับอันนี้เกือบสามพันบาทนะครับเห็นไหมครับเงินสามพันยกเบานิดเดียวเลยครับ